อันน้องมาแล้วมาแล้วเจมิงมาแล้วนะครับ <laughs> กราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิงอีหลาน้อยปอมแปมและอีหลาน้อยฟ้าใสเส้นเคยนะครับ <laughs> วันนี้เจมิงจะมาพูดเรื่องอะไรครับ เมื่อวานเมื่อวานไลฟ์สดเมื่อวานไลฟ์สดมันมีมันมี user หนึ่งเข้ามาเข้ามาเตือนนะครับ ตามหน้าปกคลิปเลย เกิดอะไรขึ้นกับช่องอ้ายอุ๋ย บ่าวอุดรแปดแปดแปดเมื่อวานผมไลฟ์สดอยู่ดีๆมี user user หนึ่งเข้ามาใช้ user นามว่า <laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพง เขามาจาดผมเข้ามาจาดผมนะครับเดี๋ยวตามนี้ตามข้อความนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นมาขออนุญาตบอสโจยงมนินด้วยนะครับขออนุญาตทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับเนี่ยเอามาทักผม <laughs> หลายข้อความหลายข้อความมากเลยนะครับเนี่ยผมมีอย่างครับไม่มีอะไรเพิ่นเขามาให้กำลังใจเข้ามาให้กำลังใจเหมือนที่เพิ่นบอกเลย พออาจิตะก็เข้ามาในไลฟ์สดเมื่อวาน <laughs> กำลังคุยกันสนุกสนานกำลังขายบ่งขายบัตรไปกำลังสนุกสนานไป พออาจิตาก็ใส่ความผมไปเยอะในช่องเพิ่นใส่ความผมไปหลายเอาทั่วมาลงผมหลายเออเอาไปเอามาบอสโจเขามา <laughs> ว่าอยู่ผมต่อเออนี่คือความน่ารักของผู้บริหารนะครับมุมที่น่ารักของเพิ่นกับมี่นะครับเหมือนที่เพิ่นบอกไว้เลยเพิ่นมาให้กำลังใจ user แต่ละยุทธที่ช่อง YouTube แต่ละช่องที่เพิ่นที่ทำช่องเกี่ยวกับองค์กรเพิ่นเขามาให้กำลังใจ ไอช่องไหนทำไอช่องไหนทำที่ไม่ด้อยค่าองค์กรมากมาย <laughs> ใช้คำว่ามากมายบริดาศิลปินมากมายเออเพิ่นกันเออก็ยังโอเคถ้าเกิดเรากลับมาได้เราเปลี่ยนใจเปลี่ยนแนวทางการทำคอนเทนต์เพิ่นก็ยังให้โอกาสนะครับสำหรับช่องผมดูช่องผมตัวอย่างนะครับเด้อเราทำด้วย การที่เราไม่รู้อะไรเลยที่ทำมาที่ผ่านผ่านมานะครับเราทำโดยไม่รู้อะไรเลยเห็นเพื่อนเขาทำคิดว่ามันทำได้เราก็ทำตามเอาไปเอามามันไม่ได้มันไม่ได้ถ้าเกิดเกี่ยวกับองค์กรเขาถ้าเกิดเราจะไปด้อยค่าหรือสิไปด่าคนในองค์กรเขามันบ่ได้ครับเราไม่ชอบเราทำได้อย่างเดียวคือเราไม่ต้องพูดถึงเขาแค่นั้นเองครับบอสเขามาให้กำลังใจส่วนหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นมามันไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่ได้เกี่ยวกับ เอฟ ซี นะครับเราแยกบริบทให้มันให้ได้ระหว่างระหว่างช่องกับระหว่าง บ้านฮักหรือ เอฟ ซี มันต่างกันมันเกี่ยวกันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับเนี่ยเราคิดแล้ววิเคราะห์เองผู้บริหารเขาก็ย้ำอยู่เสมอว่าไม่ได้รักลูก บอเออรักลูกไม่รักพ่อเพื่อนกับบ่ได้ว่านะครับแค่นั้นเองแบบนั้นจริงๆส่วนเรื่องที่เมื่อวานเนี่ยเขามาหยุม <laughs> เขามาหยอกเขามาตามข้อความนี้เลยเดี๋ยวอ่านข้อความให้ฟังนะครับผม <laughs> ขอความแรกเลย <laughs> นี่เลยตามนี้เลย มีคนเซลว่าเจ้า ด่าข่อย ข่อยเลยมาก <laughs> อันนี้ก็คือพ่ออาจิตะ <laughs> พ่ออาจิตะผสมโลกด้วยพ่ออาจิตะผสมโลกด้วยนะครับพ่ออาจิตะมา พ่อใหญ่อาจิตะส่งข่าวมาบอกว่าเจ้านี่แหละด่าข่อย <laughs> เพิ่นหาเรื่องข่อยเพิ่นหาเรื่องข่อยนะบอสโจหาเรื่องข่อยนะพวกเราเป็นพยานนะเป็น เอฟ ซี ให้ผมด้วยนะเป็นเป็นพยานให้ผมนะคือเราเข้ามาหาเรื่องข่อยนะเข้ามาในเข้ามาในห้องผมเข้ามาในช่องผมนะอย่าลืมว่าผมมีสิทธิ์นะครับ <laughs> ดีนะข่อยบอกออกไป ทำไมอีก ถ้านี่นี่คือบอสพูดแบบนี้ ถ้าช่องไหนที่เชียร์ ส่งเสริมเขาเอินเขาบริเอินว่าช่องปรสิตเขาเอินช่องยูทูบเบอร์เกื้อกูลกันส่งเสริมกันนั่นแหละครับเหตุผลที่เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้ว่าให้ทุกช่องแล้วไม่ได้เหมารวมส่วนเพื่อนเรื่องเพื่อนพูดเรื่องกกอกไอ้กกน่ะยูทูบเบอร์แต่กกน่ะเพื่อนก็บ่ได้เหมารวมทุกคนเพื่อนก็บอกมันมีเขาเพื่อนก็ทำคลิปบอกอยู่ว่ามันไม่ได้ผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมไม่ได้เหมารวมทุกคน เพื่อนบอกอย่างชัดเจนเราเข้าไปหาคลิปคลิปนั้นดูผู้ผู้บริหารเพื่อนไม่ได้เหมารวมเขาไม่ได้เหมารวมครับเข้าไปดูคลิปบุไอ้ที่เพื่อนพูดด้วยเพื่อนไม่ได้เหมารวมเราไปฟังดีๆนะครับเรื่องอันนี้ผมผมผมพูดได้แค่นี้จริงๆเพื่อนไม่ได้เหมารวมเพื่อนก็พูดเท่าที่เพื่อนพูดได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้แก้ตัวแทนผู้บริหารนะครับเรื่องที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาเพื่อนพูดในส่วนที่เพื่อนสามารถพูดได้เพื่อนบ่ได้เหมารวมทุกคนที่ทำยูทูบเบอร์เกี่ยวกับไอ้สี่กอนะครับและนี่คือผู้บริหารเขาพูดมาแบบนั้น นะครับเขาให้กำลังใจผู้บริหารให้กำลังใจทุกคนตามข้อความเลยนะครับ <laughs> ส่วน เรื่องอีหลาอุ๋งอิ๋งส่วนเรื่องอีหลาอุ๋งอิ๋ง มาให้กำลังใจหลายๆบอหักพอหักแต่ลูกพอกับบ่ได้ว่าแต่มันมีซุ่มเป็นบ้า ว่าหักลูกแล้วต้องหักพอนำ บ่หักพอบ่เป็นอย่างนี่คือคำพูดของผู้บริหารที่เข้ามาในช่องไลฟ์สดผมเมื่อวานนะครับบอสโจเข้ามาเข้ามาสนุกสนานคุยกันหยอกล้อกันเป็นมิตรกันครับแล้วเพื่อนบ่ได้แบ่งแยกว่าเพื่อนเป็นผู้บริหารระดับสูงกับช่อง YouTube ที่ไม่มีตัวตนเลยผู้ติดตามแค่หลักพันเพื่อนก็บ่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่ได้แบ่งแยกเพื่อนเขามาให้กำลังใจทุกช่องครับเพื่อนเข้ามาให้กำลังใจทุกช่องเพื่อนบ่ได้แบ่งแยกว่าเจ้าคนบ่ดังดังบ่ดังเพื่อนบ่ได้สนใจครับดูที่ว่า ช่องไหนช่องไหนที่ทำคอนเทนต์หรือเกี่ยวกับองค์กรแล้วไม่ได้ด้อยค่าหรือไม่ได้ด่าผู้บริหารไม่ได้ด่าองค์กรอันนี้เพื่อนก็ให้กำลังใจทุกคนครับผม หลายๆช่องเพื่อนก็เข้าไปให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นช่องช่องแม่รันเพื่อนก็เข้าไปให้กำลังใจหลายๆช่องนะครับแล้วผู้บริหารเขามีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเพื่อที่จะให้องค์กรมันเติบโตขึ้นแต่มันเรื่องภายในถ้าเกิดมันเกิดเรื่องภายในของเพิ่นกับ YouTube ยูทูบเบอร์บางช่องอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเพิ่นกับช่อง YouTube บางช่องส่วนช่อง YouTube ทุกๆช่องที่โดนอ่ะผมก็รู้จักทุกคนก็เคยเข้าไปแวะเวียนถามไถ่กันเข้าไปในไลฟ์สดกันเข้าไปทักทายไปคอมเมนต์กันปกติธรรมดาแล้วทุกวันนี้ก็ไม่เป็นปัญหากันก็เคยไม่เคยได้ด่ากันไม่เคยอย่างผมก็ไม่ได้หยิบเรื่องพี่เขาช่องของพี่ๆเขาขึ้นมาพูดนะครับเรื่องผมพูดในส่วนของผู้บริหารที่เข้ามาในช่องผมเมื่อวาน <laughs> แล้วแล้วเอาข้อความเท็จเข้าสู่ระบบด้วย <laughs> บอกบอกว่าผมไปด่าเพื่อนเว้ยเสียวเมื่อวานเนี่ยเสียวมากเลยเสียวมันตั้งหัวแตกเฮียแตกซะไส้ใหญ่ยังขนาดหนาวหนาว <laughs> มันคำว่าลอยจอบเบิงแสดงว่าเพื่อนจอบดูนานแล้วนะครับเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงช่องผมนะครับเนี่ยช่องผมพยายามที่จะพูดในเชิงที่ว่าเป็นพลังบวกเท่านั้นนะครับเนี่ยพลังลบผมไม่ได้พูดถึงพลังลบส่วนเรื่อง F ทรง เอฟ ซี อะไรต่างๆนั้นเราคิดแล้ววิเคราะห์กันเอาเองนะครับเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคลสิทธิภัยสิทธิมั่นบ่ได้ว่ากันบ่ได้ว่ากันไม่ได้ด้อยค่ากันเรายังเป็นเพื่อนที่ดีเรายังเป็นเพื่อนที่เป็นพ่อฮักแม่ฮักอีหลาอุ๋งอิ๋งคือเก่าเป็นมูกันคือเก่าไล่สดได้ยังไปเจอกันทักทายกันเผลอๆอาจจะเจอกันอยู่หน้าเวทีก็ได้อันนี้มันก็ไม่แน่นะครับมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับส่วนเรื่อง <laughs> ส่วนเรื่องที่ทำคอนเทนต์เมื่อวาน ผมกำลังสีเบาเรื่องนี่แหละกำลังสีเบาเรื่องเกมองเกมิ่งนี่แหละเขาไปมาดูซื้อโพโลกันมาเลย <laughs> ไม่นังอีก น่ารักนะครับถ้าเกิดรู้จักตัวตนจริงๆผมเชื่อว่าทุกๆคนหลายๆคนช่องที่โดนก็รู้จักบอสโจมุมน่ารักของคนก็มีครับมุมน่ารักของบอสโจก็มีนะครับเราอย่าเพิ่งตัดสินอะไร ไปเร็วเกินไปเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆส่วนหลายๆคนที่กำลังที่จะตั้งตั้งธงตั้งแนวรบเพื่อที่จะรบกับองค์กรนั้นผมขอร้องแล้วครับขอร้องแล้วครับเราดูบริบทไปด้วยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วผู้บริหารเขาไม่ได้จ้องที่จะทำร้ายช่อง YouTube แต่ละช่องหรอกครับเพิ่นไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเพิ่นไม่มีความตั้งใจแบบนั้นมันสามารถคุยกันได้อยู่แล้วแต่มันยังไม่ใช่ตอนนี้แค่นั้นเองค่อยๆให้เวลามันเป็นเครื่องเยียวยานะครับเด้อผมเชื่อว่าทุกๆคน ที่ช่องที่เขาโดนเขารักอีหลาน้อยอุ๋งอิงทุกทุกคนทุกทุกช่องแหละครับนะครับเดิมมันมันมันเรื่องแค่นี้มันไม่สามารถทำให้พวกเราแตกกันได้จับมือกันไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะให้องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เราเชียร์และก็อีหลาน้อยอุ๋งอิงที่เราสนับสนุนอยู่เนี่ยเติบโตไปในวันข้างหน้าให้มันยิ่งขึ้นไปนะครับเด้อนี่คือความรักความผูกพันและนี่คือความห่วงใยของช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับเด้อที่ยังไม่โด่งไม่ดังมากมายโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ว่า อี พี ต่อไปเราจะคุยเรื่องอะไรอันยองอันยอง